ไผ่ล้อมจังหวัดสกลนคร ร้านอาหารที่เป็นร้านลาบ ร้านลาบกับร้านส้มตำคนละอย่าง พี่ต้นบอกว่าร้านส้มตำคือต้องขายส้มตำกับขายลาบแต่ร้านลาบคือขายลาบอย่างเดียวไม่มีส้มตำ definition ถูกต้องนะครับสำหรับร้านที่จังหวัดสกลนครเมนู อยากให้มาคืออยากให้มามากเพราะว่าเนื้อที่สกลนครเนี่ยถือว่าดีอยู่แล้วตั้งแต่ที่เราทานกันมาแต่ว่าร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่ครับด้วยทางที่ทำกันสองคนสามีภรรยาลูกมีความเจริญก้าวหน้าในงานการอยู่แล้วแต่ว่า อาหารก็ยังเป็นอาหารที่ทำจากใจแล้วก็มีผักพื้นบ้านมาให้เรามีผักหลายอย่างที่เรายังไม่เห็นหรือไม่เคยเห็นทานกับแจ่วซึ่งเป็นแจ่วขม กับแจ่วไม่ขม เสือร้องไห้ครับ
โอ้ยไม่เห็นไม่เห็นแต่ก็เออ
เสือร้องไห้
ใบอะไรวะ
พีร้องไห้ครับเพราะว่าอร่อย คือแกปรุงไม่ยากครับแกมี ซอสปรุงรสที่ผมรับได้แล้วคือซอสปรุงรสแต่ตัวเนื้อแกย่างกับเตาถ่าน แล้วก็
เตรียมตัวครับ กินเข้าปากเลย อร่อย
อร่อยครับ ทำอย่างเงี้ยมาเป็นสิบสิบปีแล้ว ดังนั้นกลิ่นมันยังดีอยู่ครับผมว่าลองจิ้มกับแจ่วขมที่อีสานจะมีแจ่วขมที่ใส่ดีคือเลือดวัวลงไปด้วย คนไม่ชอบก็ไม่ชอบนะแต่ผมมาพอทานได้ บางคนไม่ทานเลยก็จะเป็นแจ่วเปรี้ยวไป เยี่ยมเลย แต่ใครก็รู้ผมไม่กินผัก แต่ว่าที่นี่ต้องต้องทานต้องทานจริงต้องทานจริง น้ำตกเนื้อ น้ำตกหมู
ซุปนี่ตักมาเลยไหม
ต้มแซ่บ
ว่าหวานตามมา
ดีปลาช่อนครับ
ใช่
ผมว่ามีหวานตาม
มันหวานตาม
ใช่
ถ้าเป็นผมตั้งชื่อเรียกตบหัวแล้วลูบหลัง
อือหือ
เนี้ย
ผมว่ารสของความความแตกต่างของคนอีสานกับคนภาคอื่นเนี่ยคือถ้าเป็นรสของอีสานจริงผมเคยคุยกับหลายๆคน เขาจะมีรสขมในอาหาร
อืมอืม
ดังนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นขมจากผักหรือจะเป็นขมจากดีวัวเนี่ยดีควายเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องของ
ครับ ครับ ครับ
เทสของแต่ละภาค
ใช่ แล้วก็ผมคิดว่า ทุกคำคือยา
ถูกต้อง
อาหารและยามาด้วยกัน
อาหารและยามาด้วยกัน
ครับ
ผมคุยกับวิศวกรอีกแล้วครับ วิศวกรของผมเป็นคนทำอาหาร
เป็นเกษตรเป็นเกษตรกรครับ
เป็นเกษตรกรแล้วครับตอนนี้ ไม่ไหวแล้วขออนุญาต ไปลองก่อนนะครับผม